กินบ่เป็นมีแนวกินบ่เป็นนี่ก็คือนั่นนั่นกินได้เบิดตัวอย่างเลย
ลาบเทาเอา
แนวมักพร้อมนี่ลาบเทา
เอ้ยลาบเทา
แต่ว่าแกงไข่ผำกับสมบัติกินบ่เป็นตาหน่อยเลย
ต้มอึ่ง
ตอนนี้ทำไมสายงานโบรกเกอร์เตรียมจองคิววางคิว
แกงหน่อไม้ใส่ไก่
เข้าผับและงานคาราวาน
ไข่ผำ
วางในก่อนรายละเอียดบ่ได้จบอยู่นี่
สาวน้อยเสด็จแบนเด้คือตอนนี้คิวงานสาวน้อยมันเต็มแล้ว มินิคอนเสิร์ตพี่น้องก็เห็นแล้วรถแห่ก็เห็นแล้ว แล้วต่อไปเราจะมีศิลปินที่แบบว่า เข้าตามผับตามบาร์เนี่ย ร้านอาหารทั่วๆไปหรืองานคาราวานงานแฟร์ต่างๆเนี่ย ในภาคอีสานหรือในกรุงเทพเนี่ย เพราะว่าวงใหญ่ตอนนี้คือเราขึ้นมินิเอ็นบ่พอออกงานไงที่งานที่มามินิมือนี่ก็ไม่ได้ไปเด้พอไปก็วงใหญ่ให้เขาก็เลยแยกออกมาอีกส่วนรถแห่คือรถแห่ศิลปิน จะเป็นคนละชุด นักดนตรีก็คนละชุดสรุปว่าข่อยเฮ็ดอยู่นี่สันเพิ่มกันหน่อยก็คือเป็น4วงเลย
ออกพรรษานี่คือร้านงานนี่วงใหญ่ รถแห่2คันแล้วก็เสด็จแบนอีก
ใช่ แมนครับนักร้องนักดนตรีคนละชุด คนละงานงานคนละประเภท
บ่ทันได้เริ่มจังได๋คนก็โทรมาคักแล้วแต่ว่าหั่น
หลายแล้วก็คืออาศัยแผนการแผนงานสายการสายงานสายนิ่งสายแน่นสายปานไหมเพื่อนพ้องน้องพี่พี่ๆน้องๆ ก็ถือว่าเขาเป็นผู้หนึ่งก็ถือว่า
ผู้หัก
บ่ได้เก่งหรอกแต่ว่าอาศัยว่าพี่น้องหลาย
คนหักเอาคนหักอาศัยคนหักเฮา
ฝากน้ำพี่น้ำน้องจังซี่แล้วก็ราคาเปิดบ่แรงพร้อมจังมาเดียวนี่เห็นบ่นี่นี่คือนี่ทำไมเรียกว่าผู้จัดการคือบ่เอิ้นว่าเป็นคนขับรถทั่วไปเห็นบ่
อ่า
จังพบกับเป็นคนขับรถเด้โซเฟอร์ดมโจแต่อันนี้คือผู้จัดการนี่สายปานเขาหลายนี่ สายปานยังมาที่ปกติมาเดียวก็คือเป็นผู้จัดงานอยู่ภาคอีสานนี่ก็ใช้คำว่าโบรกเกอร์ผู้หนึ่งก็ได้แกทั้ง ไอ้ลีโอต่างๆ
อืม
จัด ประเภทพวก เนี่ยสายการสายงานน้องลีโอแล้วก็สายการสายงานหลายๆที่แกหูจักไง จังเสียฟ้า
งานเซ็นเตอร์งานประจำปีงานกาชาดจังหวัด
งาน นี่แหละงานเซ็นเตอร์งานแฟร์ แมน นี่แหละก็ฝากกันทั้งสี่แล้ว
พอได้ฝากกันแล้ว
บัดนี้ในแบรนด์ของสาวน้อยบัดนี้เห็นบ่ขึ้นโลโก้สาวน้อยศิลปินแบรนด์สาวน้อย
เป็นทางเลือกใหม่ เป็นทางเลือกใหม่อีกอย่างหนึ่งเนาะสมมุติว่าเอาจังเขาเจ้าเพิ่นจัดงานบุญงานบวชบ่ว่าแต่ในผับในบาร์เนาะ
อืม
อยากได้ชุดเสด็จแบนไปรับเชิญบนเวทีเจ้าตั้งฮ้านหมอลำซิ่งไว้แล้วก็เอา ชุดเสด็จแบนขึ้นไป
อืม อืม
อย่างที่ก็ได้
ศิลปินเดียว
ใส่คำว่าแบรนด์สาวน้อย เสด็จแบน
ภายใต้การควบคุมของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออ
แม่ง
โปรเจกต์ใหม่ๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ก็ถือว่าบ่ทันได้มีผู้เฮ็ดล่ะก็ อืม
วงการหมอลำยังไม่มี
ยังไม่มี
อันนี้เขาแตกแขนงเนี่ย
แม่น
นี่แตกแขนงมาจากรุ่นแฮนบ่อันนี้ก็เป็นคณะแรกอีก ถ้ามึงว่าผู้ใดติดตามอยู่ได้อีก แต่ว่าเขาได้เป็นผู้นำตรงนี้เด้ YouTube กับคณะแรกกลุ่มปิดกับคณะแรกรุ่นแฮนกับคณะแรก บัดนี้ก็คือส่งศิลปินกับพับนี่ พี่น้องว่า เป็นแต่ไปได้ป่ะครับ ราคาไม่แรงด้วย มื้อนี้วงใหญ่อาจจะอยู่อุบลอุดร รถแห่เล่นอยู่สารคามร้อยเอ็ดศิลปินเขาปั๊มอยู่กรุงเทพ เนี่ย
ได้เบิดคือเก่า
ได้เบิด ในแบบของสาวน้อย
เพราะว่าบอกซื่อๆตอนนี้คือ ศิลปินมันบ่พอเจ้าภาพตอนนี้
อืม
ศิลปินบ่พอเจ้าภาพครับ ขอบคุณหลายเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจ
เห็นพี่เคกับพี่ตุ๊ดพูดไหม สาวน้อย คิวทอง มีเงินเขาแลนทองยังซื้อทองได้ มีเงิน หลายก็ไม่สามารถซื้อคิวสาวน้อยได้เพราะว่าคิวมันเต็มแล้ว ซื้อทองยังมีเงินยังเขาดันทองยังซื้อทองได้นะ มันว่าอันนี้ถูกต้องเลยที่คำนี้
ฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับ
สำเร็จอันหลันบ่ อืมมีเงินก็ซื้อเลขอันบ่ได้เด้
คืออายุยังใจเครื่องคาเลยอันนี้บ่ได้เลยครับ
ไอ้ข้างคิ้วนี่ไว้เลยเลย
คิวเต็มมันนี้เขาให้อยากไปบ่ได้อันนี้ก็คือ
ครับ
เลยเป็นของ คำว่าสาวน้อยเสด็จแบน
ติดต่อก็ได้ทั้งเบอร์ 0619393915 คือเก่าครับ
แมนครับ
แล้วก็ออนไลน์กลุ่มปิดของเขาวันที่8วันที่9นี่159 บาทบัญชีเดิมมันก็เดิมพี่น้องสนับสนุนกันได้ครับ มินิ สาวน้อยออนไลน์ วันที่8ที่9ครับเอาบัดนี้ขออนุญาตกินข้าวกันด้วยครับบัดนี้ โอ้ยเมนูไหมบ้านๆเลยพุ่นน่ะ กูอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะกูอยู่
ลาบเทาเลยครับพี่น้องโอ้ ย
มันก็อยากน้ำที่เนี่ย
ลาบเทาจะเฮ็ดนี่
พุ่นน่ะต้มอึ่งแม่บ่แม่น ยามก็ได้กิน มันไม่ใช่ยามด้วยเนี่ย
ยามเฮ็ดนาเดะจั่งได้กินได้ลาบเทา แต่เพิ่นไปหามาแต่ไส
อ๋อคลิปนี้ฝากพี่น้องครับ
ร้านสะแตกแดกตับ อีโปงลาง อันนี้ต้มอึ่งเด้อครับต้มอึ่ง
เริ่มรับงาน
แกงหน่อไม้ ใส่ไก่ แล้วก็แกงมะไข่ผำ
เริ่มรับงานวันที่24กันยายน
เอาอีกแล้วเสียนนท์
ปลาต้มไก่น้ำไม่สมบ่ได้กินโดนไหม
ต้มไก่หน่อไม้ส้มถ้วยที่สองแล้ว
สุดยอด
ปากเป็ด
เบิ้ลสองแล้ว เบิ่งผู้นี้ เบิ่งผู้นี้กินปากเป็ดเบิ่ง
รายการปล่อยยังอ่ะ
เออ
ของโปรดเพิ่นคัน
แนวมัก
เป็นแนวเอาฝากกันได้หลังเวทีนี่พี่น้องอย่ามาฝากหลายอยู่ต้องกินบ่ได้หลังเวทีเป็ดอ่ะ
อันนี้ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่พี่น้องเห็นไหม
ได้ครับเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะ
หอดตีน
เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ว่าผมจะไปหาอุ๋งอิงวันนี้เดี๋ยวจะพูดอธิบายให้ฟัง
ตีนไก่
เดี๋ยวไปหาลูกสาวค่ำนี้
สน้ำมันฮ้อน
เอา พิมพ์เบอร์มาเลย
โอ้
เดี๋ยวบอกว่า
ยสน้ำมันฮ้อนสน้ำมันฮ้อน
ได้ผมทานข้าวอยู่เดี๋ยวเผื่อเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะ
ฮ้อนอีหลี
ว่าแต่นอนตื่นขึ้น
ถามลูกอยู่ ว่า
โอ้ยสน้ำมันฮ้อนแหมสน้ำมันฮ้อน
อธิบาย โอเคจ้า
อยากสน้ำมันฮ้อนแหม
เคยไปกินหมกเขียดวะติ
ขึ้นกินหมกเขียด
เคยไปกินนั่น
อยู่ไสจ้ะคือมี
สุกี้
ว่าสิไปกินข้าวต้ม
เอา
ร้านเขาผัดปิด
อืม คือมีฮอดหมกเขียดหมกปลาซิวพู้น
หมกเขียนหมกปลากระแยงมีเบิด
อืม
ความปลากระแยง
อยู่บ้านนอกเขาบ่ได้กินมากรุงเทพได้กินเนาะ <laughs> เงือดไหลเนาะ
เขาขนมาขายพี่เบิด
<chuckles>
จังอึ่งเมื่อกี้เนี่ยต้มอึ่งไข่นี่ไหม
เบิ่งบรรยากาศดู
บ้านเราเบิดหน้าแล้ว
ไอ้นนท์เบิ่งบรรยากาศ
สุดยอดเด้อนี่หม่องเราถ่ายคลิป
เออ
หม่องมุมหัวมุมพุ่นคัน
ถ่ายคลิป ร้านสแต็กแดกตับครับพี่อีทโปงลาง
เนี่ยค่ะพี่แตนที่เราไป
บรรยากาศ
มีศิลปินดาราใส่มาแล้วก็พาไปถ่ายคลิปทั้งพุ่นเลย
หน้านี่แล้ว นี่เด้ผู้หนึ่ง จะคลิปอยู่บ่ ใส่ยาสีฟันผิดอันแม่โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บเลยว่ะ
จากนี้ไปงานไกลไปเลย ก็
2 โลนี่ละ
บ่แม่นดอก
บ่แม่นบ่ถึง10โลดอก รถติดบ่
มื้อนี้วันหยังวันศุกร์บ่
มื้อวันเสาร์จ้ะ
วันเสาร์บ่
มื้อวันเสาร์
วันนี้วันเสาร์ที่5
เช็กอินของ10โล
ดู ใช้เวลาจักนาที ในแมปอะ ครึ่งชั่วโมง
22
อ๋อคลิปนี้กินข้าวสิไปหน้างานครับจ้อง คลิปหน้าสิเอาบรรยากาศหน้างานมาฝากครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อ
ถ่ายคลิป วันที่8วันที่9
8-9 สิงหา บัตรออนไลน์ ใบเดียว159 บาทชมได้วันที่8ที่9
เออไปเดียวละ2มื้อ
ใบเดียวเบิ่งได้2มื้อ
เออ
คุ้มสุดคุ้มโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับหน้าฝน
อ่า อ่า
เอาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ซี่ขอท้ายโลแล้วครับพี่น้องตั้งสีเดินทางกลับ
ครับ ครับอร่อยครับ
ถ่ายรูปนำได้ครับ มางานคอนเสิร์ตป่ะครับพี่
แมนแมนแมน
ร้านพี่อีทโปงล่างครับสแต็กแดกครับ
ครับ
คุณรถเหรอ คุณรถอยู่คุณ
ขออนุญาตนะครับ
ซี่ไรครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดสุดยอด